สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะคะ วันนี้ค่ะบอนดำหรือว่าแบล็กเมจิกนะคะ หรือว่าบอนจีนดำค่ะ มีลักษณะเด่นที่แผ่นใบนะคะ สีน้ำตาลแดงเข้มค่ะ จนเกือบดำเลยนะคะ หรือใบสีดำค่ะ สวยงามโดดเด่นมากๆ แล้วก็นิยมกันมากๆด้วยค่ะ ก้านจะเป็นหลอดๆเลยนะคะ ตรงมากค่ะ แล้วก็เป็นสีออกแดงๆนะคะ หรือว่าออกม่วงๆ หรือว่าน้ำ แดงน้ำตาลนะคะ โดยทั่วไปดูคล้ายๆกับต้นบอนเขียวนั่นแหละค่ะ แต่มีความแตกต่างตรงที่ใบมีสีน้ำตาลแดงนะคะ เข้มจนเกือบสีดำเลยล่ะค่ะ ต้นไม้ที่มีใบสีดำนะคะ ใบของบอนดำนี่ก็จะมีสีดำเข้ม สวยสะดุดตาสมชื่อของเขานะคะ บอนแบล็กเมจิกนะคะ เป็นพืชล้มลุกนะคะ ไม่มีเนื้อไม้ มีหัวอยู่ใต้ ดินค่ะ สะสมอาหารนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เสียงพี่อังหายค่ะ ใบค่ะเป็นรูปไข่แกมหัวใจนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ แล้วก็ปลายใบมักจะห้อยลงมานะคะ โคนใบเว้าลึกเลยค่ะ มีก้านใบยาวและก้านใบนี้ติดกับแผ่นใบนะคะ ทางด้านล่างโคนก้านใบนี้แผ่นกว้างนะคะ หุ้มประกบกันค่ะ ก้านใบและก้านดอกเป็นสีเดียวกันกับแผ่นใบนะคะ ต้นบอนนี้ก็จะดำๆแดงๆค่ะ ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมากๆนะคะ ตายยากด้วยค่ะ เหมาะกับริมบ่อน้ำ น้ำตก หรือว่าปลูกแช่ในอ่างบัวอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ทางสมุนไพรเขาก็มีนะคะ ต้มดื่มน้ำนะคะ แก้ท้องเสียแล้วก็เจ็บคอด้วยค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ วันนี้บอนดำแบล็กเมจิกกับพี่อังคนบ้านป่า สวัสดีค่ะ